หากใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ ซี โก ที เอช บริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Valorant อาร์ โอ วี Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย Arena Breakout ก็ราคาย่อมเยา อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใน description แหมวันนี้ก็มี skin ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่ามาไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวเชียว แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครสนใจที่อยากจะเติมเกมราคาถูกเนี่ย ผมขอแนะนำ ซี โก ที เอช เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโปรนะสำหรับใครที่สนใจ skin ฮาโลวีนในปีนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวคอสกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือมันเหมือนจะเป็นลายออกแนวไดโนเสาร์โครงกระดูกอะเนาะเออมาในทีมทีมประมาณนั้นนะ ก็จะแซมมานะครับไดโนเสาร์กับฮาโลวีนนะ ก็ถือว่าสวยดีนะครับ แล้วก็เท่ด้วยนะครับ มันไม่ใช่พวก skeleton <laughs> พวกมนุษย์ไอโครงกระดูกมนุษย์อะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะ ผมว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะ ความรุนแรงหรือเปล่าภายในประเทศจีนนะครับ แต่เชื่อไหมว่า <laughs> skin พวกนี้ยังไม่ได้เข้าจีนเลยนะครับ ในส่วนของที่ประดับปืนเนี่ย ผมเองก็รู้สึกว่ามันดูเก๋ดีนะครับผมเป็นหัวกะโหลกไดโนเสาร์นะ คิดว่าเป็นของไดโนเสาร์นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นของ เอ ซี อี นะครับผม อันนี้ก็เป็นของ เอ เค หนึ่งศูนย์สอง นะครับ แม่ แต่ละอันดูแบบไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เป็นลายๆสวยๆนะ เนี่ยอย่างโมซิน เหมือนจะมีพันผ้าไว้ด้วยนะครับ แหมเหมือนจะติดใจไว้ แต่มันก็เท่ดีนะเอาตรงๆโมซินพันผ้าเนี่ย มันดูคลาสสิก เออ อ่ะ ในส่วนของถุงมือนี่ก็ดูดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนของโกลดไหมนะครับ ของโกลดมันน่าจะ tactical กว่านี้เปล่าวะ เออ อันนี้ดูเหมือนเทศกาลไปหน่อยนะ <laughs> แต่มันก็ดู tactical นิดนึงนะ เออ ไม่ได้ดูแบบแฟนตาซีไปนะ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ skin ผู้ดูแลหลุมศพ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นตู้ของ Nightmare นะครับ แล้วก็จะมีตู้ของฉลามนะครับ ก็จะมี skin เอ ซี อี ฉลามแล้วก็ วี ดี เอส นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ skin ทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอา skin ที่อยู่ในตู้ผู้ดูแลหลุมศพเนี่ยมาลองเล่นดูนะครับผมว่าภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ
Look like we might catch some.